โอเค สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ลัคนานะคะ ทีนี้เรามาเข้าสู่ลัคนาของ ธนูกันนะคะ โอเค ใกล้และใกล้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 จะจบแล้ว โอเค ก็ ไอเสียเวลากันนะคะ ฝ้ายขออธิบายนะคะ มันเหนื่อยไง มันเหนื่อยก็เลยอาจจะช้านิดนึง โอเค เรามารีคอร์ reset สมองกันแบบนึง โอเค สำหรับใครนะคะที่รอลัคนาธนูนะคะ เรามาถึงแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆเนี่ย เอ่อลองมาดูนะคะว่าดวงชะตาของเพื่อนๆเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ และสำหรับใครที่เข้ามานะคะ แล้วก็หาแบบไม่ใช่ลัคนาธนูก็คือสามารถเข้ามาดูในโปรไฟล์ได้นะคะ เพราะว่าฝ้ายจะลงเอาไว้ให้เพื่อนๆลองหาดู ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีสาม part นะคะ จะมี ลัคนาละสาม สามคลิปอะค่ะ โอเค ดังนั้นฝ้ายจะแบ่งเป็นสาม part เนาะ แล้วก็ใครที่ไม่รู้นะคะว่าตัวเองเป็นลัคนาไหนนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ แต่ว่ารบกวนใส่ข้อมูลมาให้พร้อมเลยนะคะ ก็คือต้องมีวันที่เดือนแล้วก็เวลาเกิดนะคะ ลัคนามันจะใช้ข้อมูลเยอะกว่าราศีนะคะ เพราะว่าความซับซ้อนของดวงดาวมันก็จะเยอะยิ่งขึ้น แล้วก็ มันจะเจาะลึกได้มากขึ้นอีกนะคะ ดังนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆใส่ข้อมูลให้ครบได้ไม่ต้องมีการเสียเวลาและเดี๋ยวฝ้ายก็จะดูให้ค่ะว่าเพื่อนๆเป็นลัคนาไหนเนาะโอเค เรามาพูดภาพรวมก่อนของลัคนาธนูนะคะ ว่าภาพ รวมของดวงชะตาของเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นแบบไหนก็คือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เปิดประตูสู่โอกาสช่วงเวลาแห่งความขยายอาณาเขตนะคะมันเป็นช่วงครึ่งหลังของเดือนมิถุนายนเนี้ยสำหรับชาวลัคนาธนูนะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งการที่จะขยายอาณาเขตขอบเขตนะคะ และเปิดรับโอกาสใหม่ๆนะคะ ที่เพื่อนๆจะสัมผัสได้ถึงพลังงานแห่งการผจญภัย ความกระตือรือร้นในการเรียนรู้นะคะ และความปรารถนาที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่าง อย่างไม่หยุดหย่อนนะคะเป็นโอกาสทองที่จะทำให้ค้นพบเส้นทางสิ่งใหม่ๆในชีวิต เพิ่มพูนความรู้นะคะ และเดินทางสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่คุณได้ พุ่งเป้าไว้นะคะ จังหวะที่ดีนะคะของชาวลัคนาธนูนะคะ จะเป็นวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ เป็นช่วงแห่งที่ คุณมีความคิดมีวิสัยทัศน์ของเพื่อนๆเนี่ยจะก้าวไกลนะคะเหมาะกับการวางแผนในอนาคตการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆหรือการเดินทางเพื่อหาประสบการณ์นะคะแล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเนี่ยมีโอกาสดีๆเข้ามาแบบไม่คาดฝันเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะหรือการได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่จะมองเห็นศักยภาพของเพื่อนๆนะคะแล้วก็จังหวะที่เพื่อนๆควรระวังนะคะก็คือวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะคะควรระวังเรื่องของความใจร้อนเนาะเรื่องการตัดสินใจที่หุนหันพลันแล่นนะคะอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดได้ควรใช้ความรอบคอบนะคะแล้วก็ใจเย็นนะคะแล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะคะอาจจะมีเรื่องให้ต้องเผชิญกับข้อจำกัดในบางสิ่งบางอย่างนะคะหรือความรับผิดชอบที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อนๆควรที่จะตั้งรับมันด้วยความอดทนและความมีสติเนาะ อิทธิพลจากดวงดาวนะคะการโคจรของดวงดาวพฤหัสเนี่ยซึ่งเป็นดาว ประจำตัวของเพื่อนๆในตำแหน่งที่มันส่งผลเนี่ยมันส่งผลในด้านของโชคลาภและความสำเร็จนะคะการขยายตัวนะคะและปัญญาที่จะทำให้คุณมีความเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้านของชีวิตนะคะ นอกจากนี้เนี่ยดวงอาทิตย์นะคะยังคงให้พลังของความสดใสนะคะและความมุ่งมั่นที่จะเป็นช่วงทำให้ชาวธนูเนี่ยได้เรียนรู้ที่จะเชื่อมั่น ในวิสัยทัศน์ของตนเองและแข็งแกร่งขึ้นจากการออกไปเผชิญ อันโลกกว้าง <laughs> ดูยิ่งใหญ่ไหมอ่ะแล้วก็ถ้าดวงดาวหรือดาวที่ส่งผลแรงในช่วงนี้นะคะก็คือคุณเป็นนักผจญภัยและ การแสวงหาปัญญาเนาะในช่วง สิบห้า วันนี้นะคะดาวพฤหัสเนี่ยซึ่งเป็นดาวประจำตัวของเพื่อนๆเนี่ยได้โคจรเข้ามาในตำแหน่งนะคะส่งผลต่อลัคนาของเพื่อนๆได้อย่างมหาศาลโดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภนะคะความสำเร็จการขยายตัวการเดินทางนะคะและการเรียนรู้ ขั้นสูงนอกจากนี้นะคะดาวศุกร์ก็ยังส่งผลนะคะส่งเสริมเรื่องความรักความสุขและความสัมพันธ์ที่ดีทำให้ช่วงนี้ของเพื่อนๆเนี่ยรู้สึกมีแรงบันดาลใจเนาะในการแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆและมีความสุขในการเชื่อมโยงกับผู้คนที่มีความคิดที่มันคล้ายๆกันนะคะ การงานการงานเนี่ยของเพื่อนๆเนี่ยก้าวหน้าไม่หยุดมีโอกาสที่จะเรียนรู้และก็เดินทางเส้นทางอาชีพของเพื่อนๆเนี่ยอยู่ในช่วงที่เต็มไปด้วยโอกาสในการขยายตัวนะคะและการสร้างความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วนะคะทีนี้เรามาเจาะจงกันนะคะสำหรับชาวลัคนาธนูที่ทำงานประจำเนาะเพื่อนๆจะมีโอกาสในการ ในการแสดงความ ความสามารถของในการวางแผนในระยะยาวการจัดการปัญหาหรือโปรเจกต์ใหญ่ๆหรือการติดต่อประชาสัมพันธ์นะคะประสานงานต่างๆกับต่างประเทศคุณจะ ได้แสดงความสามารถในช่วงนี้นะ แล้วก็โปรเจกต์ที่ทำอยู่เนี่ยมันก็จะคืบหน้าได้อย่างรวดเร็ว และมีโอกาสได้รับมอบหมายงานที่มันสำคัญที่เราต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ และวิสัยทัศน์ของเพื่อนๆ กล้าที่จะก้าวออกมา จากกรอบนะคะ และใช้ทักษะในการเรียนรู้นะคะ ที่เพื่อนๆเนี่ยมีอยู่เต็มเปี่ยมให้มันสำเร็จและอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมเนาะอ่ะและสำหรับใครนะคะที่ทำธุรกิจหรืองานฟรีแลนซ์นะคะ เพื่อนๆจะมีไอเดียใหม่ๆเกี่ยวกับการขยายการตลาดนะคะ การนำของส่งออกเนาะหรือการสร้างพันธมิตรทางธุรกิจกับกับ ต่างชาติต่างแดนนะคะ มันจะผุดขึ้นมาแบบไม่หยุดเลย และมีโอกาสในการขยายฐานลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ หรือได้รับโปรเจกต์ใหญ่ที่มันสร้างชื่อเสียงให้กับธุรกิจตัวเองนะคะ การเจรจาจะราบรื่นหากเพื่อนๆเนี่ยได้แสดงความจริงใจนะคะ แล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือจงใช้ช่วงเวลาแห่งเหล่านี้ในการขยายธุรกิจของเพื่อนๆให้มันกว้างขึ้น แล้วก็สร้างเครือข่ายให้มันแข็งแกร่งขึ้นนะคะ การเงินนะคะ เรามาดูการเงิน การเงินของเพื่อนๆรุ่งเรืองเฟื่องฟูโชคลาภจากการลงทุนในระยะยาวเนาะอ่ะกระเป๋าเงินของเพื่อนๆเนี่ยอยู่ในช่วงแนวโน้มที่มันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มีโอกาสที่จะสร้างรายได้ได้เพิ่มขึ้นและมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์นะ รายรับรายจ่ายเนี่ยรายรับเข้ามาเนี่ยได้หลายทางนะคะ จากงานประจำงานรายได้เสริมนะคะ หรือจากการรับผลตอบแทนที่เพื่อนๆได้ลงทุนไปเนี่ยก็ค่อนข้างที่มันจะโอเคนะคะอ่ะแต่ว่ามันอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับการเดินทางการศึกษาต่อหรือการลงทุนในระยะยาวนะคะ ควรจัดสรรปันส่วนนะคะ ให้ดีเพื่อสร้างความมั่นคงในระยะยาวโอกาสทางการเงินเนี่ยเปิดกว้างรอเพื่อนๆอยู่ ขอให้เพื่อนๆเนี่ยจัดสรรจัดหาบริหารได้อย่างชาญฉลาดนะคะ ส่วนโชคลาภนะคะ มีเกณฑ์ได้รับเงินพิเศษจากค่าคอมมิชชั่นโบนัสนะคะ หรือการลงทุนที่เคยทำเอาไว้นะคะ อาจจะมีการเสี่ยงโชคแบบเล็กๆน้อยๆที่มาจากการเดินทางนะคะ หรือการลงทุนในทรัพย์สินเกี่ยวกับการศึกษานะคะส่วนสำหรับใครที่ชอบการลงทุนนะคะ ช่วงนี้เหมาะกับการลงทุนในระยะในระยะยาวเนาะ โดยเฉพาะในทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาที่ฝ้ายได้พูดไปเมื่อสักครู่นะคะ การท่องเที่ยวหรือสังหาริมทรัพย์นะคะ ควรศึกษาข้อมูลก่อนที่จะลงทุนหรือก่อนที่จะตัดสินใจนะคะ แล้วก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหากจำเป็น การตัดสินใจอย่างชาญฉลาดจะนำไปสู่ผลตอบแทนที่งดงามในอนาคตนะคะ โอเค อันเนี้ย part หนึ่งเราจบแล้ว เดี๋ยวเราจะไปต่อ part สองเกี่ยวกับความรักของลัคนาธนูกันนะคะ ว่าความรักของพวกคุณเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ค่ะโอเคเรามาสู่ part สองนะคะ part สองจะเกี่ยวกับเรื่องความรักของลัคนาธนูนะคะ ความรักนะคะอ่าเรามาอยู่ที่คนโสดเลยละกันนะคะ ความรักสำหรับคนโสดเนี่ยจะมีคนที่น่าสนใจเข้ามาในชีวิตอย่างไม่คาดคิดนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีชอบความอิสระนะคะ แล้วก็ชอบการเดินทางหรือมีอุดมการณ์ที่คล้ายๆกับเพื่อนๆนะคะ มีโอกาสเจอคนที่ใช่จากกิจกรรมทางสังคมใหม่ๆนะคะ หรือจากการเดินทางทางท่องเที่ยวนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยพร้อมที่จะเปิดใจเปิดหัวใจนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆแสดงความเป็นตัวเองนะคะ อย่างเป็นธรรมชาตินะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้เขารู้เรารู้ว่าเอ้ยเราเป็นอย่างนี้เขารับเราได้ไหมนะคะ โอเค ถ้าหัวใจเพื่อนๆพร้อมที่จะออกไปสำรวจและสร้างความสัมพันธ์ที่ประทับใจแล้วเนี่ย ก็สามารถลุยได้เลยนะคะ โอเค ส่วนสำหรับคนมีคู่นะคะ ก็คือความสัมพันธ์ของเพื่อนๆเนี่ยเต็มไปด้วยความสดใสนะคะ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ มีโอกาสได้ทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกันนะคะ ให้เพื่อนๆช่วยเติมความรัก เช่นการออกไปท่องเที่ยว หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆร่วมกัน หรืออาจจะต้องมีการปรับความเข้าใจกันเล็กๆน้อยๆนะคะ เรื่องในเรื่อง เรื่องความอิสระขอบเขตในความเป็นส่วนตัวละกันอ่ะนะแต่จะนำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพอมันมีการปรับจูนเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะนำไปสู่ที่ความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ควรหาเวลาอยู่ด้วยกันนะ แล้วก็สร้างความเคารพซึ่งกันและกัน และมันก็จะเติบโตไปด้วยกันอย่างสม่ำเสมอเนาะ โอเค ทีนี้เรามาต่อกันเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพของเพื่อนๆลัคนาธนูนะคะ ก็ให้ แข็งแรงกระปี้กระเป๋าใส่ใจสะโพกและต้นขา อ่า ทีนี้มาดังนั้นมันก็จะเกี่ยวกับพวกสิ่งที่ต้องระวังนะคะ เกี่ยวกับสะโพกและต้นขานะคะ หรือเส้นประสาทไซอาติกนะคะ อาจมีอาการปวดเมื่อย หรือการบาดเจ็บจากการเคลื่อนไหวที่ผิดท่าได้ง่ายๆนะคะ อย่าละเลยสัญญาณที่ร่างกายมันบ่งบอกแล้วว่า และว่าเฮ้ยมันควรที่จะต้องพักผ่อนแล้วนะอ่าดังนั้นเราก็ควรที่จะต้องพักผ่อนตามร่างกายนะคะ สุขภาพกายสุขภาพใจนะ สุขภาพเนี่ยกายเนี่ยเพื่อนๆแข็งแรงดีนะคะ แต่ว่าก็ควรหันไปใส่ใจเกี่ยวกับการพักผ่อนอย่างที่ฝ้ายบอกนะ ให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ลดความเครียดจากการแบกภาระที่มันหนักเกินไปหาเวลาผ่อนคลาย ในการทำกิจกรรมที่เพื่อนๆเนี่ยชอบนะคะ เช่นการเล่นกีฬาที่โปรดปรานการเดินทางท่องเที่ยว หรือการอ่านหนังสือดีๆนะคะ การออกกำลังกายที่ช่วยเสริมกล้ามเนื้อต้นขาและสะโพกนะคะ หรือจะเป็นการฝึกโยคะก็ได้ก็จะช่วยทำให้ร่างกายของเพื่อนๆเนี่ยสดชื่นนะคะ แล้วก็คลายเครียดได้เป็นอย่างดีนะคะ ขอให้เพื่อนๆเนี่ยจงรักและดูแลตัวเองให้ดีนะคะ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะ โอเค เรามาต่อกันเรื่องสีเสื้อนะคะ สีเสื้อมงคลที่จะดึงดูดพลังแห่งความโชคลาภและสติปัญญาเนี่ยในช่วงนี้ของชาวลัคนาธนูนะคะ ก็คือสีม่วงเข้มนะคะ หรือสีน้ำเงินเข้ม เพื่อสร้างปัญญาโชคลาภนะคะ และความอุดมสมบูรณ์และการเติบโตนะคะ ส่วนสีขาวนะคะ ซึ่งเป็นสีที่ช่วยเสริมในความบริสุทธิ์ความสงบให้กับชาวธนูนะ แล้วก็เพื่อเสริมชะตาพลังงานบวกๆเข้ามาให้กับตัวเพื่อนๆนะคะ ส่วนสีนะคะที่เพื่อนๆควรหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือสีดำสนิทกับสีเทาหม่นนะคะ เพราะว่าสีพวกนี้มันจะปิดกั้นโอกาสในการเดินทางนะคะ ของเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ย ยังคงใส่เนี่ยมันจะทำให้อารมณ์ของเพื่อนๆเนี่ยหดหู่ไม่สดชื่นไม่สดใสนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็การเลือกเสื้อผ้าที่เหมาะสมเนี่ยมันก็จะเป็นช่วยการเสริมพลังงานดีๆ อย่างไม่น่าเชื่อเนาะ ต่อไปนะคะมันจะเป็นวันดีนะคะ วันดีเนี่ยการที่เรารู้ว่าวันไหนดีเนี่ยมันจะเป็น แนวทางละกันให้เพื่อนๆได้วางแผนว่ามันจะทำอะไรแล้วมันดีแล้วมันจะปัง โอเค เรามาดูกัน คือวันที่ สิบเจ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะ เหมาะกับการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ การเดินทางไกล หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือการเจรจาธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศเนี่ย ถือเป็นฤกษ์งานฤกษ์ยามดี ฤกษ์งามยามดีนะคะ ที่จะนำพาความสำเร็จความก้าวหน้ามาให้กับเพื่อนๆนะคะส่วนวันที่วันที่เพื่อนๆต้องระวังเนี่ยคือวันที่ สิบเก้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะคะ อ่า อืม ควรใช้ชีวิตด้วยความรอบคอบนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการตัดสินใจในครั้งใหญ่ๆเนี่ย ก็คือวันนี้ห้าม ห้าม แล้วก็ต้องใช้ความอดทนสูง แล้วก็ระมัดระวังเรื่องความใจร้อนของตนเอง หรือการพูดจาที่ตรงไปตรงมาเนาะ ให้เพื่อนๆเนี่ยตั้งสติและใช้ความอดทนคือสิ่งสำคัญที่สุดในการในในวันนี้เลย แล้วก็หลีกเลี่ยงการขัดแย้งกับผู้อื่นนะคะ หากไม่มีความจำเป็นก็เลี่ยงๆไปก่อน แล้วก็เราค่อยไปลุยกันวันอื่นนะคะ ส่วนของไหว้นะคะ ของไหว้ที่จะไหว้อะไรแล้วเนี่ย แล้วมันเจริญรุ่งเรืองนะคะ ไหว้แล้วดี ไหว้แล้วปังนะคะ ก็ให้มันเป็นสิริมงคลแล้วก็เสริมดวงชะตาของเพื่อของเพื่อนๆในช่วง สิบห้า วันนี้นะคะ ก็คือผลไม้เก้าอย่างนะคะ เอ่อ เป็นส้มกล้วยมะพร้าวสับปะรดแอปเปิ้ลชมพู่แก้วมังกรองุ่นมะม่วงอะไรก็ได้นะคะ อ่า ก็ให้เพื่อนๆลองเลือกสรรดูนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นดอกดาวเรืองนะคะ ธูปสิบเก้าดอกเทียนสีเหลืองสองเล่มนะคะ น้ำสะอาดนะคะ แล้วก็ถ้ามีดอกบัวด้วยก็จะดีค่ะนะคะ สถานที่นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกไปที่อื่นก็สามารถทำที่บ้านได้นะคะ หรือว่าวัดใกล้บ้านศาลหลักเมือง หรือวัดที่มีพระประจำวันพฤหัสนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปกราบไหว้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบทำบุญนะคะ บางทีอะเราทำบุญแล้วมันไม่ถูกจุดเข้าใจปะมันก็เลยไม่ได้แบบว่า feedback กลับมาเราอย่างรวดเร็วทันใจบางทีเราก็อยากทำบุญแล้วก็ให้ส่งผลเราโดยทันทีทำบุญถูกจุดและชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองนะคะภายในชาตินี้ไม่ต้องรอถึงชาติหน้าอ่ะมันมีทำบุญเกี่ยวกับอะไรอันนี้เป็นแค่ช่วงของสิบห้าวันนะไม่ใช่ตลอดไปนะคะเพื่อนๆอ่ะช่วงนี้ก็คือถ้าเพื่อนๆอยากทำบุญเนี่ยก็แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคเงินเพื่อการศึกษาการทำบุญเกี่ยวกับโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยนะคะช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสให้ได้มีโอกาสในการศึกษานะคะ แล้วก็การนั่งสมาธิเจริญภาวนาอย่างสม่ำเสมอเนี่ยการทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์เนี่ยจะส่งผลให้จะส่งผลอย่างมหาศาลแล้วก็เป็นการสร้างบุญบารมีให้แก่ตัวเพื่อนๆเองนะคะโอเคเรามาดูต่อว่าเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่เพื่อนๆควรกราบไหว้ขอพรในช่วงสิบห้าวันนี้นะคะ อ่า ก็คือการบูชาพระพิฆเนศนะคะท่านจะช่วยขจัดอุปสรรคนะคะต่างๆและส่งเสริมดวงชะตาให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้มีความคิดที่สร้างสรรค์และประสบความสำเร็จในการเรียนรู้นะคะและการทำงานนอกจากนี้นะคะให้บูชาองค์พ่อศิวะนะคะที่จะช่วยเสริมด้านพลัง พลังอำนาจและความแข็งแกร่งให้กับเพื่อนๆมากยิ่งขึ้นในการที่จะกำจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆให้มันผ่านพ้นไปได้นะคะโอเคเรามาต่อเรื่องการจุดเทียนสำหรับใครที่ จุดเทียนเพื่อเสริมดวงชะตาเปิดดวงชะตาของตนเองนะคะเสริม เสริมความเฮงความปังเนี่ยให้พลิกจากร้ายให้กลายเป็นดีนะคะเพื่อนๆสามารถจุดเทียนมหาชัยมงคลเศรษฐีเรือนคำอุปคุตและสีวลีได้นะคะถ้าหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่สนใจจะจุดเทียนนะคะสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามทางฝ้ายและอาจารย์จิได้เลยค่ะรอบจุดเทียนของเราในเดือนมิถุนายนนะคะจะเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนค่ะ ก็อย่างที่แจ้งไปการจุดเทียนเนี่ยมันก็จะเสริมด้านโชคลาภสติปัญญาความสำเร็จนะคะหรือว่าการเดินทางการเรียนรู้อะไรต่างๆเนี่ยให้กับเพื่อนๆให้มันดียิ่งขึ้นหรือขจัดอุปสรรคอะไรที่ ที่อีกนิดเดียวทำไมมันไม่มันไม่สำเร็จมันไม่สำเร็จสักทีอะไรเงี้ยลองจุดลองเปิดใจดูนะคะก็ จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยจะอะไรที่มันได้ยากๆก็ได้ง่ายๆนะคะโอเคทีนี้เรามาต่อกันที่ part สามละกัน part สามจะเป็นบทสรุปหรือคำแนะนำจากฝ้ายนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยควรที่จะต้องเอ่อ พยายามแบบว่าดูแลควบคุมเปิดรับอะไรมันจะเจออะไรในเป็นแบบบทสรุปแล้วก็คำเล็กๆน้อยๆนะคะโอเคเดี๋ยวเจอกันที่ part สามนะคะ โอเคค่ะ part สุดท้ายของลัคนาธนูนะคะ อันนี้จะเป็นคำพิเศษจากฝ้ายนะคะ คือการที่มันจะเป็นเหมือนกุญแจเนาะที่จะนำไปสู่ความสำเร็จนะคะ ของเพื่อนๆเนี่ยในช่วงหลังของเดือนมิถุนายนนะคะ ก็คือสำหรับชาวลัคนาธนูนะคะ มันคือช่วงเวลาที่คุณควรที่จะเปิดรับโอกาสสิ่งใหม่ๆเนาะกล้าที่จะก้าวออกจากกรอบนะคะ แล้วก็จงใช้ความกระตือรือร้นนะคะ และวิสัยวิสัยทัศน์ของเพื่อนๆเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ในการใช้ในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ อย่ากลัวที่จะเดิน เดินแบบว่าเพื่อหาแสง แสวงหาประสบการณ์เพื่อนๆอย่ากลัวที่จะเดินเดินไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆแล้วกัน เพราะสิ่งเหล่านี้มันจะคือบันไดเพื่อที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ จงใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย และมอบความรู้ให้กับผู้อื่นนะคะ และเพื่อนๆจะพบว่าทุกๆอย่างเนี่ยที่เพื่อนๆเนี่ยได้ทำมันลงไปได้สร้างมันขึ้นมาเนี่ยมันจะนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริงกับเพื่อนๆอย่างยั่งยืนเนาะ โอเคคำแนะนำของฝ้ายก็มีแค่นี้นะ แต่ว่าฝ้ายขอฝากอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ขอสั่งก็คืออันนี้มันเป็นน้ำมันว่านนะคะ กับสีผึ้ง ตัวนี้ฝ้ายจะใช้ประจำเลยอ่าถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากสร้างความมั่นใจนะคะ ให้กับตนเองหรือว่ามีการพูดคุยเจรจาธุรกิจอะไรนะคะ หรืออยากให้คนรักคนเอ็นดูเมตตานะคะ อยากให้ตัวเองมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้น้ำมันว่านสีผึ้งได้นะคะ อันนี้มันเป็นการปลุกเสกเป็นแบบสายขาวนะคะ ใช้ว่านดอกทอง ใช้สรรพคุณสมุนไพรต่างๆนะคะ ของเราเนี่ยเป็นทางสายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะคะ ดังนั้นก็ ให้เพื่อนๆลองเปิดใจนะคะ เหมือนการจุดเทียนเหมือนที่ฝ้ายบอกทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องลองด้วยตัวเองนะอ่าแล้วถ้าเพื่อนๆลองอ่ะถ้าฝ้ายเอามาพูดเนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่ได้เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันไม่ได้มีการสัมผัสจากตัวเองโดยตรงนะคะ ลองเปิดใจดูนะเพื่อนๆเนี่ยจะเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในชีวิตคุณค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากบูชาองค์เทพองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานทองเหลืองงานหินน้ำมันน้ำนมนะคะ ปูนปั้นหรืออะไรต่างๆซีเมนต์นะคะ ทางฝ้ายอ่ะมีมีให้เพื่อนๆได้ บูชากันนะคะ และส่วนใหญ่ของฝ้ายเนี่ยจะเป็นงานจากอินเดียนะคะ เพื่อนๆ โดยส่งตรงมาจากอินเดียผ่านพิธีปลุกเสก แล้วของฝ้ายเนี่ยมันจะพิเศษตรงที่บอกว่าเราจะเฉพาะเจาะจงสำหรับชื่อของเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งในที่ประเทศไทยนะคะอ่ะโอเค ดังนั้นนะคะก็ขอจบของชาวธนูลัคนาธนูเพียงเท่านี้นะคะ และเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่อีกที เกี่ยวกับลัคนานะคะในช่วงต้นเดือนหน้าค่ะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ